มาออกกำลังกายกันตอนเช้า นี่เราอยู่ไหนลูก อยู่หน้าปากซอยนั่นท้ายซอยใช่ไหมเราอยู่หน้าปากซอยกันนะครับโอ้ยพักมีเว้นกินอย่างเดียวเลย พักยก เว้นพักยก ดูสิดูสิลูกกินอย่างเดียวเลยอ่ะ กินเปิ้ลเหรอลูก ลูกกินเปิ้ลเหรอ อร่อยไหมเจเว่นอร่อยไหมลูก มีความสุขเหรอเว้นมีความสุขเหรอมากินเปิ้ลหน้าปากซอยอ่ะเนี่ยไม่เดินนะเปื้อน เดี๋ยวไปเดินข้างนอกให้เว้นกินเสร็จก่อนเดี๋ยวลูกเดี๋ยวสำลัก เดี๋ยวสำลัก เดี๋ยวสำลักวันนี้มาม่าจะพาไปดูเครื่องบิน วันนี้เขามาแข่งเครื่องบินกันบนฟ้าเห็นไหม The Sky ไหน The Sky ชี้มาม่าดูหน่อย The Sky อยู่ไหนลูกไหน The Sky เจเว่น The Sky อยู่ไหนครับ ดู The Sky ดิ The Sky วันนี้มาม่าจะพาไปดูเครื่องบินบนท้องฟ้า ใช่ไหม ดูเครื่องบิน ดูเครื่องบินบนท้องฟ้า ก็มาจากเมืองจีน บ้านเราอยู่ใกล้กองบินหนึ่งนะลูก กองบินหนึ่งเขาก็จะมาบินฝึกรบเรื่อยเลย บางทีก็มีคอปบาโกมา บางทีก็มีคอปไทเกอร์มา มาฝึกรบกันนะลูก แต่วันนี้เขามีมาจากประเทศจีน เป็นครั้งแรกที่มีมาฝึกบินโชว์เขาให้เราดูเมื่อวานกับวันนี้ วันนี้เดี๋ยว10 โมงมาพาลูกไปดูเขาเครื่องบินพาพิตตี้ไป พาเจเจไปด้วย ไปดูเขาบินกัน วันนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ27ป่ะ27 28 พฤศจิกายน 2558 เซเว่นอายุ1 ปี 1 ขวบแล้วกับ3 เดือนเต็มแล้วลูก 15 เดือนแล้วนะหมามารักลูกที่สุดเลยไอ้แงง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 นี่ใส่เสื้อสองตัวอากาศเริ่มหนาวแล้วลูก อากาศหนาววันที่2ของปีนี้ วันนี้เป็นอากาศหนาวเซเว่นใส่เสื้อกันหนาววันที่2นะลูกรอ